งานต่อไป ผมขอไม่รับ แล้วได้ไหมครับ
แล้วถ้าสมมติว่าลุงอยากจะขอให้ช่วยเป็นงานสุดท้ายล่ะ
จะอาทิตย์หนึ่งแล้วผู้กองยังไม่รู้อยู่เหรอว่าใครเป็นคนยิงผู้ใหญ่หมี
ใจเย็นๆหน่อยสิครับกำนันตำรวจสืบสวนไม่ได้มานั่งเปิดไพ่ยิปซีดูกัน
ผู้กองคงไม่อยากโดนล้างไพ่เหมือนกันใช่ไหม
ถ้ามึงไม่บอกกูเนี่ย มึงรู้ใช่ไหมว่ามึงต้องเจอกับอะไร
จะไหวจริงๆเหรอวะพี่ งานนี้ลูกต่อแม่งส่งเราไปตายชัดเลยอะ
งานนี้ใครเป็นคนจ้างมึงวะ
แล้วหลังจากนี้เพชรจะเลิกรับงานได้จริงๆเหรอ
ได้สิทราย
ถ้ามึงจะเลิกกูก็เลิกกูไม่อยากติดค้างเหี้ยอะไรมึง
ไป แล้วไม่ต้องกลับมาหากูอีกเลย
อย่างนั้นเรากลับไปอยู่บ้านด้วยกันนะ
ทรายยังอยากอยู่กับคนอย่างเพชรอีกเหรอ
มึง ยังอยากที่จะอยู่นอกลูกกรงกับลูกกับเมียมึงอยู่ไหม
จะฆ่าผมมา จอดรถ แล้วยิงผมทิ้งไว้ข้างทางเลยว่ะ
มึงออกไปจากตรงนี้มึงออกไปไม่ตายก็ติดคุกป่ะ ไม่ฆ่าน้อง ไม่ฟ้องนาย ไม่ขายเพื่อน
เราเนี่ยเมื่อตัดสินใจเดินมาในสายงานแบบนี้นะมันเลิกยาก